สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับตำรวจชลบุรีบุกทลายบ่อนปลากัดจับ 22 นักพนันยึดปลากัดของกลาง เมื่อเวลา 18.30 น. วันที่ 1 กันยายน พันตำรวจเอกอนันต์ ภู่ระหงษ์ผู้กำกับสภ.ห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยพันตำรวจโทวิชาญวิทย์เคยการสวป.และกำลังตำรวจรวมกันแถลงจับกุมบ่อนการพนันปลากัดรายใหญ่ได้ผู้ต้องหาเป็นชายทั้งหมด 22 นายพร้อมของกลางปลากัด 4 ตัวโหลใส่ปลากัด 2 ใบ และเงินสด 100 บาทสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ เจ้าที่สืบทราบบริเวณกอไผ่ในป่าละเมาะ ซากนอก 16/1 หมู่ 4 ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีคนลักลอบเปิดบ่อนเล่นการพนันปลากัดกันอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายจึงนำกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบประมาณ 20 นาย เดินทางไปจับกุมเมื่อไปถึงพบนักพนันหลายสิบคนกำลังล้อมวงส่งเสียงเชียร์ปลากัด กันอยู่ในขวดโหลอย่างสนุกสนานเจ้าหน้าที่จึงตีวงโอบล้อม ก่อนแสดงตัวเข้าจับกุมจนทำให้วงพนันแตกฮือพากันวิ่งไปคนละทิศทาง แต่สามารถจับกุมตัวไว้ได้ 22 คน จากการสอบสวนทั้งหมดให้การว่าได้นัดแนะกันมาเล่นพนันกัดปลาอยู่สถานที่ดังกล่าวอาทิตย์ละครั้ง และเพิ่งจะมากัน เล่นครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 จนมาถูกตำรวจจับกุมดังกล่าว ภายหลังสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งข้อหากล่าวหา รวมกันลักลอบเล่นการพนันกัดปลา พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่รับอนุญาตก่อนส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพราะถือว่าเป็นบ่อนขนาดใหญ่ มีผู้ต้องหาถูกจับกุมหลายราย Maxnews รายงาน